คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดมาณโอกาสนี้ แล้วขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานการเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของคุณสุวรรณประสงค์ ศรัทธาของคุณลำค้างสะทองพิมพ์ศรัทธาของคุณวรพลคุณอารีภัทรานุกรกิจร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพนะครับและศรัทธาของคุณอารี ภัทรานุกูลกิจนะครับเป็นเจ้าภาพคืนพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ที่ ทัศนวิสัยแตกต่างกันนะครับ อ้าวตกลง เข้าใจคำว่าโยคะ นะ โยคะเปรียบเหมือนตะปู ตอกสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ ให้หลุดออกไปไม่ได้ คงจะไม่ตะปูนิ้วเดียวนะฮะ นะ ใช่ไหม ตะปูนิ้วเดียวนี่ถอนง่ายนะ ผมว่าคงจะเป็นตะปูห้านิ้วแหละนะ ตอกสัตว์ให้ติดอยู่กลึงสัตว์ให้ติดอยู่ในกามคุณอารมณ์เห็นไหมครับ กามคุณอารมณ์ก็ถูกตะปูตอกอยู่นะท่านทั้งหลายครับ เออกามคุณอารมณ์คืออะไร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ รวมถึงธรรมารมณ์ด้วย อารมณ์ที่ดีๆอารมณ์ที่งามๆอารมณ์ที่เป็นที่น่าพออกพอใจ นะนั่นคือเรื่องของกาม กามเนี่ยมีคุณ แล้วกามก็มีโทษ หมู่สัตว์ทั้งหลายสิบเอ็ดภูมิเนี่ยเห็นกามมีคุณ จึงแสวงหากาม แล้วก็ติดอยู่ในกาม เอาละกามเนี่ยมันมีคุณ นะให้เข้าใจนะ อ่ากามเนี่ยไม่มีคุณมันมีคุณแล้วเราก็หลีกเลี่ยงคุณของกามไม่ได้ กามคุณไม่ใช่เรื่องของเพศนะฮะ นะกามคุณไม่ใช่เรื่องของเพศหญิงเพศชายจะต้องสมสู่กันไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ อ่าให้เราได้เข้าใจนะฮะ ตีความหมายความว่ากามซะก่อน กามคืออะไร เออ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเข้าใจไปเรื่องของเพศสัมพันธ์ก็มั้ง ใช่แต่ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ฟังให้ดีนะฮะ ใช่แต่ไม่ได้ใช่อย่างนั้น คำว่ากามหมายถึงสิ่งที่น่าใคร่สิ่งที่น่าปรารถนา และสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนานั้นมีเท่าไหร่มีสอง นี่ยกนิ้วมาตั้งนานเลยนะกลัวจะตอบผิด <laughs> ให้เข้าใจนะ เออก่อนจะถามเนี่ยยกนิ้วตั้งนานเลยนะ เออถามว่ากามมีเท่าไหร่ถ้าตอบว่ากามมีห้า อุตส่าห์ยกสองเลยนะยังตอบห้าได้ยังไงใช่ว่า เออกามเนี่ยมีสอง นะ กามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ยมีสอง สองก็คือหนึ่งวัตถุกาม หน้าหนึ่งแล้วนะสองก็คือกิเลสกามเนี่ยฮะ นะสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนานะ มีทั้งวัตถุมีทั้งกิเลส แล้วทั้งวัตถุทั้งกิเลสก็มีคุณ มีคุณ คุณของกามมี หมู่สัตว์จึงหลงติดอยู่ในคุณของกาม จึงเรียกว่าติดอยู่ในกามคุณอารมณ์ แหมต้องอธิบายกันอีกไหมเนี่ย อธิบายได้ก็ดีนะ <laughs> แล้วบางทีเราก็เพลินจนลืมคำว่ากามคุณอารมณ์ ฉะนั้นจึงต้องอธิบายกันหน่อยนะ กามคุณแปลว่าคุณของกาม นะไม่ใช่กามกับคุณนะ <laughs> นะ หมายมันเข้าใจยากนะ กามคุณแปลว่าคุณของกาม นะ มีกามคุณเป็นอารมณ์ก็คือมีคุณของกามเป็นอารมณ์ นะด้านกามนะมีคุณอยู่แล้ว คุณในที่นี้ก็หมายถึงคุณประโยชน์ นะกามเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ แต่ว่ากามมันมีทั้งคุณมีทั้งโทษ สองอย่าง นี่กามคุณน่ะกามเขามีคุณอยู่แล้วหมู่สัตว์ทั้งหลายหลงติดอยู่ในกามคุณจึงพ้นจากเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดไม่ได้ หมู่สัตว์ทั้งหลายมัวหลงติดอยู่ในคุณของกาม หมู่สัตว์ทั้งหลายมัวหลงติดอยู่ในประโยชน์ของกามจึงหลุดพ้นไปจากสังสารวัฏหลุดพ้นไปจากวัฏทุกข์ไม่ได้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ต้องยอมรับนะ นะ ว่ากามนะมันมีคุณ มีประโยชน์ เราจึงหลงหาหลงติด แต่พอหลงติดอยู่ในกามในคุณของกามมันจึงพ้นจากสังสารวัฏไม่ได้พ้นจากวัฏทุกข์ไม่ได้ นี่ครับ ตา รูปารมณ์ก็มีคุณ สัทธารมณ์ก็มีคุณคันธารมณ์ก็มีคุณละสารมณ์ก็มีคุณโผฏฐัพพารมณ์ก็มีคุณ นี่มองในแง่ของคุณประโยชน์มันมี โทษมีไหมมี โทษของรูปารมณ์ก็มีโทษของสัทธารมณ์ก็มีโทษของคันธารมณ์ก็มีโทษของละสารมณ์ก็มีโทษของโผฏฐัพพารมณ์ก็มี ฉะนั้น กามเนี่ยมีทั้งคุณมีทั้งโทษ พระอริยเจ้าทั้งหลายก็ต้องใช้กาม ล่วงพ้นจากกามไปไม่ได้ยังต้องใช้อยู่ อ่ะพระอริยเจ้าไม่พ้นจากกามได้ไงยังใช้อยู่ พระพุทธเจ้าก็ใช้กาม แต่ไม่ติดอยู่ในกามเข้าใจไหมฮะ อ้าวไม่ติดอยู่ในกามเราใช้กามแต่ติดอยู่ในกาม เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ นี่เราใช้กามติดอยู่ในกามเพราะอะไร นะฮะ ใช้กามติดอยู่ในกามเพราะอะไร และพระอริยเจ้าทั้งหลายใช้กามไม่ติดอยู่ในกามเพราะอะไร ทางนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าใน ในกามภูมิมีเท่าไหร่ครับกามภูมิ กามภูมิมีเท่าไหร่ฮะ สิบเอ็ด มี มนุษย์หนึ่งเทวภูมิหก อบายภูมิสี่ ทั้งสี่ภูมินี้ ต้องอาศัยคุณของกาม พระพุทธเจ้าอาศัยคุณของกามไหมครับ อาศัยไหม นี่ยกมือแล้วนะฮะ ไม่ถามเปล่านะฮะยกมือ แต่ไม่ได้ไหว้พวกคุณนะฮะ ผมไหว้พระพุทธเจ้า นะขอนำพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวอย่างว่าแม้พระพุทธเจ้าก็ยังอาศัยกาม ผมพูดผิดหรือพูดถูกครับ ไม่กล้าพูดนะ เงียบเลย ไม่กล้า ทำไมไม่กล้า เอ๊ะพระพุทธเจ้ายังใช้กามได้ยังไง พระเจ้ายังฉันข้าวไหมฮะ อ่ะฉันข้าวไหม ยังดื่มน้ำไหม ยังฟังเสียงไหม อ้าวเอาไงอ่ะ จะว่าไม่ใช้กามได้ไง อ้าววัตถุเอาไม่ใช่กามเหรอ รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์เนี่ยเป็นกามหรือเปล่า เป็นแล้วพุทธเจ้าใช้ไหม ใช้ แล้วพุทธเจ้าไม่ติด อยู่ในกาม เราละใช้ไหมใช้แล้วเราทำไมถึงเราติดอยู่ในกาม เออเนี่ย พระพุทธเจ้าถอนตะปูออกแล้ว จึงไม่ติดอยู่ในกามเข้าใจไหมครับ อ่าเข้าใจป่ะฮะ เอออย่างเรานี่มีตะปู ไม่มีใครถอนออก แต่พระพุทธเจ้าถอนตะปูออกแล้ว นั้นพระพุทธเจ้าใช้กามก็ไม่ติดอยู่ ในกาม แต่อย่างเราใช้กาม ก็ยังติดอยู่ในกาม เพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้ถอนตะปูออก ตรงนี้ผมจึงบอกว่าต้องพูดกันยาวหน่อยแล้วนะฮะ นะเพราะ เพราะ โยคะเปรียบเหมือนตะปู ตอกหมู่สัตว์ให้ติดอยู่ อยู่ในสังสารวัฏ โยคะเปรียบเหมือนตะปู ตอกหมู่สัตว์ให้ติดอยู่ในวัฏทุกข์ ให้ติดอยู่ในวัฏทุกข์ เพราะนั้นดูตัวนี้สิครับ นะ กามโยคะ อ่ะขอภาพหน่อยนะ กามโยคะ นะตรึงติดอยู่กับกามคุณอารมณ์ สงสัยนั่งหลับแล้วแล้วนะครับ เอามาแล้ว โยคะมีสี่ใช่ไหม โยคะเนี่ยเปรียบเหมือนตะปูใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ เราดูแล้วใช่ไหม อ่า อ่าโยคะนี่เป็นเครื่องประกอบสัตว์ทั้งหลายไว้เหมือนตาปูตอกตึงให้ติดอยู่ ยากแก่การที่จะถอนให้หลุด เพราะตะปูที่ติดหลังเราเนี่ยเป็นไงฮะ มันเกินกว่าห้านิ้วนะ <laughs> เออตอกให้ติดอยู่เนี่ยเกินกว่าห้านิ้วนะ ต้องเข้าใจความหมายคำว่าโยคะซะก่อน โยคะคือเครื่องประกอบสัตว์ทั้งหลายเหมือนตะปูตรึงติดให้อยู่ยากแก่การที่จะถอนออกให้หลุดได้ อ้าว นะ ตกลง นะ ตอนนี้มาดูต่อ โยคะมีสี่ หนึ่งกามโยคะ ตรึงให้ติดอยู่กับกามคุณอารมณ์ อ้าวตกลง เราท่านทั้งหลาย ถูกตรึงให้ติดอยู่กับกามคุณอารมณ์ กามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนาะ อ่า สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนามีสองทราบแล้วนะฮะวัตถุกามกับกิเลสกาม ทั้งวัตถุกามและกิเลสกามก็มีคุณ มีคุณ นะ แล้วก็มีโทษ กามเนี่ยนะมีทั้งคุณมีทั้งโทษ ถึงคราวกามมีคุณก็เรียกว่ากามคุณอารมณ์ เพราะฉะนั้น ปุถุชนเนี่ย เห็นกามเป็นคุณ อริยชนเห็นกามเป็นโทษ ฉะนั้นปุถุชนใช้กามและจึงติดอยู่ในกาม อริยเจ้าทั้งหลายเห็นกามเป็นโทษแต่ต้องใช้กามใช้กามอย่างระมัดระวังจึงไม่ติดอยู่ในกาม แล้วอะไรล่ะทำให้ติดอยู่ในกาม ตรงนี้แหละครับ ที่เราต้องเรียนธัมมะกัน อะไรล่ะที่ทำให้ติดอยู่ในกาม อ่านต่อไปทีครับ องค์ธรรมได้แก่โลภะเจตสิก ตกลงฮะ ตัวที่ทำให้ติดอยู่ในกามอ่ะคือ โลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปด ตอนนี้พระพุทธเจ้ายังต้องใช้กาม แต่การใช้กามของพระเจ้านั้น ไม่มีตะปู ตะปูในที่นี้คืออะไรครับโลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปด พระพุทธเจ้าโลภะเจตสิกก็ไม่มี นะโลภะมูลจิตก็ไม่มี ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าถอนตะปูออกแล้ว นะถอนตะปูออกแล้วกามโยคะของพระพุทธเจ้าคือโลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปดจึงไม่มี ส่วนเราท่านทั้งหลาย ทั้งโลภะเจตสิกทั้งโลภะมูลจิตมี แล้วก็มีอย่างอ้วนหมีพีมันนะ ไม่ไผ่ผอมเลยด้วยนะ นี่ให้เราได้เข้าใจตรงนี้ จากนั้น ผมอยากให้เราท่านมองเห็น เอาละโยคะ แปลว่าตะปูเปรียบเหมือนตะปู ตอกให้ติดอยู่ในกามใช่ไหมฮะ จึงเรียกว่ากามโยคะ กามคือสิ่งที่น่าใคร่สิ่งที่น่าปรารถนา นะฮะแล้วกามก็มีคุณด้วย ส่วนโยคะเปรียบเหมือนตะปู ตอกให้ติดอยู่ในกาม เพราะนั้นฉันเราท่านทั้งหลายนะติดอยู่ในกามจึงเรียกกันว่ามีกามโยคะ มีทั้งกามมีทั้งโยคะ ฉะนั้นเราท่านหลายจึงหลุดไปออกจากหลุดออกไปจากกามไม่ได้เพราะ เครื่องตะปูตอกให้ติดอยู่ ตอนนี้เห็นเครื่องตะปูตอกให้ติดอยู่หรือยังครับ เห็นแล้วยังฮะ มีชื่ออะไร อาโลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปด ตรงนี้แหละครับ จึงบอกว่ายอมเสียเวลาหน่อยนะ ให้เราได้เข้าใจนะสิ่งที่ตอกให้ติดอยู่ในกาม นะ คือโยคะ โยคะไม่ใช่วิชา <laughs> นะไม่ใช่วิชากายบริหารนะฮะ ได้โยคะของพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนตาปู ตอกให้ติดอยู่ในกามคุณอารมณ์ฉะนั้นตัวโยคะที่ตอกให้ติดอยู่ในกามคุณอารมณ์นั้นได้แก่โลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปด ฉะนั้นเรายังใช้กาม นะยังใช้กามยังใช้รูปยังใช้เสียงยังใช้กลิ่นยังใช้รสยังใช้โผฏฐัพพะอยู่ การใช้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเราจึงต้องระวังตาปู เข้าใจไหมฮะ เออตรงนี้ที่เรามาเรียนธรรมะเนี่ยนะฮะมาเรียนเพื่อให้รู้ ให้รู้ไว้ว่ากามเนี่ยมีคุณมีประโยชน์ แต่ให้ระวังตาปู และตาปูมันขนาดไหน ตาปูยกกำลังสองนะฮะ ใช่ไหมโลภะเจตสิกที่ไหนโลภะมูลจิตแปดแสดงโลภะเจตสิกไม่ใช่ตัวเดียวนะฮะ เพราะ โลภะมูลจิตมี แปด โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งก็มีโลภะเจตสิกดวงที่สองก็มีโลภะเจตสิกดวงที่สามก็มีโลภะเจตสิกทั้งแปดดวงมีโลภะเจตสิก นะให้เข้าใจนะ ทั้งแปดดวงนี่มีโลภะเจตสิก อย่าคิดว่าโลภะเจตสิกมีดวงเดียวนะฮะ โลภะมูลจิตมีแปดโลภะเจตสิกก็ต้องมีแปด เพราะฉะนั้น นะฮะโผล่มาดวงเดียวนะฮะ น่าคือโลภะเจตสิกนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่โลภะเจตสิกมีมีอย่างเดียวนะฮะมีถึงแปดชนิดนะฮะ โลภะเจตสิกมีถึงแปดชนิดไม่ได้มีชนิดเดียวให้รู้ไปด้วย เรียนโลภะมูลจิตแปด เรียนโลภะเจตสิกหนึ่ง แต่หารู้ไหมว่าเจตสิกหนึ่งเนี่ยไปประกอบโลภะมูลจิตได้แปด โลภะมูลจิตดวงไหนก็แต่มีโลภะเจตสิกทั้งนั้นฉะนั้นนับโลภะเจตสิกนับหนึ่งไม่ได้ ต้องนับแปด เพราะฉะนั้นโลภะเจตสิกแปดเนี่ยนะฮะ เป็นโยคะได้ทุก ดวงเลยนะฮะ เป็นโยคะได้ทุกดวง หรือจะบอกว่าเป็นตะปูได้ทั้งแปดเลยนะฮะ ให้เราได้เข้าใจนะ ตอนนี้มองออกเรื่องฮะกามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาแล้วก็มีคุณ จงใช้มันต่อไป เพราะเราปราศจากกามไม่ได้ ปราศจากกามไม่ได้ ยังต้องอาศัยรูปคือรูปารมณ์ นะหุงข้าวก็ต้องหุงให้สวยใช่หรือเปล่า เออข้าวสวยๆข้าวดีๆนะพูดก็ต้องยังต้องอยากให้พูดเพราะๆใช่ป่ะ ต้องใช้นะฮะ เออจะมาพูดมึงเอ้ยกูเอ้ยพูดคำด่าคำได้ไหมฮะไม่ได้คนเขาไม่อยากฟังหรอกไอ้นั่นต้องพูดด้วยเสียงเพราะๆนะขนาดเสียงจะบอกเหมือนมะนาวไม่มีน้ำเห็นไหม <laughs> แสดงว่าคนยังต้องการอะไรครับ ต้องการกามคุณอยู่ แต่ไปไหนก็ต้องแต่งตัวให้สวยการแต่งตัวให้สวยเป็นกามคุณไหมฮะ เป็นนะฮะพูดเพราะๆเป็นกามคุณไหมเป็น แต่งตัวให้กลิ่นน้ำหอมเป็นกามคุณไหมเป็นอาหารอร่อยอร่อยเป็นกามคุณไหมเป็นเห็นไหมครับห้องนี้เย็นๆนี่เป็นกามคุณไหม เป็น เพราะนั่นเราท่านทั้งหลาย <laughs> ยังต้องใช้กามคุณอยู่ แต่การใช้กามคุณต้องระวัง ระวังตะปู <laughs> คือโยคะเข้าใจไหมครับ เออนี่ไงต้องเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นกามคุณเนี่ยมีทั้งคุณมีทั้งโทษ แต่ว่าภพภูมิเราทั้งหมดสิบเอ็ดภูมิเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องใช้กามคุณฉะนั้นพระพุทธเจ้าต้องใช้กามคุณไหมฮะ ใช้ ยังต้องใช้ พระเจ้ายังต้องห่มจีวรใช่ไหมฮะ ใช่ไหม ห่มก็ห่มสวยด้วยนะ ใช่ไหมพระเจ้าเดินไปไงคะ โอ้โหเดินช่างสวยสดงดงามแล้วพระเจ้าพูดเพราะไหม โอ้โหเพราะฉันพระเจ้ายังต้องใช้กามคุณ เอผมต้องตกนรกหรือเปล่าเนี่ย นะ อ่า หาว่าพุทธเจ้ายังต้องใช้กามคุณ แต่เราเรียนกามคุณคืออะไร รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐารมณ์ก็เป็นกามคุณใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ เป็นกามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็เป็นกามคุณ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังต้องใช้กาม แม้เราก็ต้องใช้กาม เราใช้กามแต่มีตะปูตอกอยู่นะ พระพุทธเจ้าใช้กามแต่ไม่มีตะปูตอกแล้ว เพราะพระพุทธเจ้าถอนตะปูทิ้งไปหมดแล้ว แต่เรายังไม่ได้ยอมถอนกันเลยสักคนหนึ่ง <laughs> เออพระพุทธเจ้าถอนตะปูด้วยอะไรครับ เอาเลยนะฮะ อ่ะ พระพุทธเจ้าถอนตะปูด้วยอะไรครับ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ถอนด้วยความรู้แจ้งอริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการ สิบสอง ถอนเกลี้ยงเลย บริสุทธิ์หมดจดเลยไม่เหลือเลย นั่นแหละครับวิชาถอนตะปูของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะถอนตะปูแบบพระพุทธเจ้า ต้องถอนด้วยสัจจญาณ กิจญาณกตญาณนะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดร่วมกันและเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของคุณสุวรรณประสงค์ศรัทธาของคุณลำข้างสะทองพิมพ์ศรัทธาของคุณวรพลคุณอารีภัทรานุกูลกิจร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเล ตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย